คิดว่าแค่หัวโนเกิดเรื่องจนได้ต้องไปโรงพยาบาลตรวจรอบที่สองหมอแนะนำถึงกับทรุด ป๊อกมากกี้พามีย่าอัลตราซาวด์ที่หัวด่วนพ่อห่วงลูกเพราะเคยเป็นมาสามรอบเคยผ่าตัดซีสต์มาแล้วป๊อกภัสรกรและมากกี้ราศีเผยคลิปถึงกับทรุดมีย่าต้องอัลตราซาวด์ที่หัวด่วนโดยในคลิประบุข้อความว่าเกิดเรื่องจนได้น้องมีย่าต้องไปโรงพยาบาลต้องทำอัลตราซาวด์ที่หัวโดยมากกี้เล่าว่าเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วน้องมีย่าขึ้นบันไดเพื่อที่จะแปรงฟันตกลงมาหัวฟาดขอบประตูพื้นห้องน้ำหัวโนเยอะมากพร้อมทั้งเปิดหัวของลูกสาวออกมายังเห็นนูนขึ้นมาชัดมากให้กำลังใจลูกสาวพบคุณหมอขอให้ไม่เป็นอะไร ก่อนน้องมีย่าอัลตราซาวด์แล้วนำผลไปปรึกษาคุณหมอครั้งแรกหมอวินิจฉัยจากภาพอัลตราซาวด์ให้ลองติดตามดูก่อนถ้าเป็นเลือดมันจะค่อยๆยุบไป แต่ถ้าเป็นเนื้องอกมันจะไม่ยุบส่วนหมออีกคนวินิจฉัยลักษณะเหมือนซีสต์ของไขมัน หลังอุบัติเหตุเจอได้จะเท่าเดิมหรือโตขึ้นก็ได้แต่คิดว่าไม่เป็นอะไรโตขึ้นแล้วมันจะเล็กลงหรือถ้ามันโตขึ้นก็อาจจะเอาออกก่อนจะนัดตรวจรอบที่สองออกมาด้วยบอกหมอว่าคิดว่าลูกหัวโนปกติแต่มันไม่ยุบหมอแนะนำว่าต้องรอดูไปก่อนยังไม่ต้องทำอะไรแต่อย่าไปแกะไปเกาไปโดนอะไรเชื้อโรคจะเข้าไปได้ก้อนเลือดข้างๆในไม่ต้องไปทำอะไรอย่าไปตัดมันหาเรื่องเลย